นิยายเสียงเมียบังเอิญ อี พี หนึ่ง ชีวิตของปาลินไม่เคยง่าย แต่วันนี้มันโหดร้ายกว่าทุกวัน เธอยืนอยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู น้ำตาคลอขณะที่หมอพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ค่ารักษาสะสมสามแสน ถ้าไม่สามารถจ่ายได้ในสามวัน เราอาจต้องย้ายผู้ป่วยไปโรงพยาบาลรัฐ ในมือของเธอมีเงินไม่ถึงพัน และพ่อที่นอนนิ่งในห้องนั้น คือคนเดียวที่เธอเหลืออยู่บนโลก ตลอดสองวันปาลินโทรหาคนที่เคยรู้จักทั้งหมด เพื่อนสมัยเรียน รุ่นพี่เก่า นายจ้างเก่า ไม่มีใครช่วยได้ บางคนไม่รับสาย บางคนปฏิเสธตรงๆ แม้แต่โรงรับจำนำ ก็ให้ราคาสร้อยแม่เธอไม่ถึงหมื่น ในคอนโดเก่าชั้นห้าเธอนั่งกอดเข่ากับความมืด น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว มือสั่น มือถือเงียบ แล้วจู่ๆก็มีเบอร์แปลกโทรเข้ามา เสียงของผู้ชายคนหนึ่งดังขึ้นเรียบๆ แต่เยือกเย็น ผมรู้ว่าคุณต้องการเงิน ผมมีข้อเสนอให้ ธันวาทายาทนักธุรกิจหมื่นล้าน เขาไม่เชื่อในความรักไม่สนใจความรู้สึก ในโลกของเขา ความสัมพันธ์คือธุรกิจ และวันนี้เขากำลังตกเป็นเหยื่อของเกมในครอบครัว คุณย่าของเขายื่นคำขาด ถ้าแกไม่พาภรรยาไปงานครบรอบแต่งงานของฉัน แกก็ไม่ต้องมารับมรดกอะไรทั้งนั้น มันคือเกมบังคับแต่งงานที่เขาไม่อยากเล่น แต่จะเลือกนักแสดงที่คุมเกมง่ายที่สุด และนั่นทำให้เขาเลือกปาลิน ทั้งสองมาพบกันในคาเฟ่เงียบหรูใจกลางเมือง เธอสวมเสื้อเชิ้ตตัวเก่าที่ขาดตรงแขนซ้าย เขาสวมสูทแบรนด์ยุโรปที่ดูสะอาดเกินกว่าจะนั่งตรงข้ามเธอได้ เขาวางซองเอกสารลงบนโต๊ะเสียงดังพอจะทำให้เธอตกใจ นี่คือสัญญาแต่งงานกันในทะเบียนสมรสหนึ่งเดือน คุณได้เงินห้าแสน ผมได้เอาตัวรอดจากงาครอบครัว ไม่มีการจีบ ไม่มีความนุ่มนวล นี่ไม่ใช่คำขอแต่งงาน แต่มันคือข้อเสนอทางธุรกิจ ในหัวของปาลินเต็มไปด้วยคำว่า ไม่ควร แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยคำว่า ไม่มีทางเลือก เธอมองหน้าผู้ชายตรงหน้าแล้วคิดกับตัวเองว่า นี่ฉันกำลังขายศักดิ์ศรีหรือซื้อชีวิตพ่อกลับมากันแน่ ในที่สุดเธอเซ็นชื่อ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ปาลินยืนอยู่หน้าสำนักงานเขต ในมือถือทะเบียนสมรสที่ทำให้เธอกลายเป็นภรรยาของธันวา โดยถูกกฎหมายไม่มีแหวน ไม่มีคำสาบาน ไม่มีพิธีใดๆ มีแค่กระดาษหนึ่งใบกับหัวใจที่เหมือนถูกวางไว้บนโต๊ะพนัน หลังจากจดทะเบียน ธันวายื่นกุญแจคอนโดหรูให้ พร้อมคำพูดเย็นเฉียบ เราต้องอยู่บ้านเดียวกันเพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าเราแต่งกันจริง แต่จำไว้ให้ดี ผมจะไม่ยุ่งกับชีวิตคุณ และคุณก็อย่ามาแตะโลกของผม เธอพยักหน้าไม่ตอบโต้อะไร เพราะโลกของเขามันสูงเกินจะเอื้อม และโลกของเธอก็แหลกเกินจะอยากแชร์กับใคร ในค่ำวันเดียวกันนั้น ขณะที่เธอเก็บเสื้อผ้าเก่าใส่กระเป๋าเดินทาง เธอไม่รู้เลยว่า งานเลี้ยงครอบครัวที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วัน จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องวุ่นวายที่สุดในชีวิต เมื่อเธอก้าวเข้าไปในบ้านตระกูลธนภัทรเป็นครั้งแรก ทุกสายตาจะจับจ้องเธอ และที่น่ากลัวกว่านั้น ในหมู่คนเหล่านั้นมีผู้หญิงอีกคนที่เคยอยู่ข้างเขา และไม่ยอมให้ใครมาแทนที่ง่ายๆ ปาลินไม่เคยคิดว่าชีวิตตัวเองจะต้องยืนอยู่หน้าบ้านหลังนี้ คฤหาสน์หรูขนาดใหญ่เท่าหมู่บ้านย่อม รั้วเหล็กสีดำลายทอง ต้นไม้ตัดแต่งอย่างเนียบ รถหรูจอดเรียงหน้าบ้าน ทุกอย่างดูแพงเกินไป เหมือนหลุดมาจากโลกที่เธอไม่ควรยืนอยู่ เธอกำเสื้อเชิ้ตแขนยาวที่รีดจนเรียบ มือเย็นเฉียบ ในมืออีกข้างคือรองเท้าคัชชูมือสองที่เธอเช็ดจนเงาที่สุดเท่าที่จะทำได้ เธอสูดลมหายใจเข้าลึก นี่แค่แสดง แค่แสดงให้เหมือนเมีย เธอบอกตัวเองซ้ำๆ เหมือนท่องบทละครที่เธอไม่มีวันซ้อมมาก่อน ธันวายืนรออยู่ที่หน้าประตู สูทของเขาเรียบเฉียบผมเซ็ตเนียบ เขาดูเหมือนคนที่เกิดมาเพื่ออยู่ที่นี่ เขามองเธอแวบหนึ่งสีหน้าอ่านไม่ออก แล้วพูดเรียบๆ ทุกคนในบ้านนี้ไม่ธรรมดา อย่าพูดมาก อย่าทำตัวเด่น เราจะผ่านมันไปให้เร็วที่สุด เธอพยักหน้ารับ แม้จะรู้ว่า ต่อให้เธอไม่พูดการเป็นคนธรรมดาที่หลงเข้ามาในบ้านแบบนี้ มันก็ดูเด่นอยู่ดี ทันทีที่ประตูเปิด กลิ่นน้ำหอมแพงๆลอยมาแตะจมูก เธอกลืนน้ำลายลงคอ ทุกสายตาหันมามองเธอแทบจะพร้อมกัน เธอไม่เคยรู้สึกตัวเล็กขนาดนี้มาก่อน เสื้อผ้าของเธอดูเหมือนชุดพนักงานร้านกาแฟเมื่อเทียบกับชุดของแขกทุกคนในห้อง เธอเดินข้างธันวาในความเงียบ รู้สึกเหมือนเป็นแขกหลงฉากในบ้านเจ้าสาวคนอื่น คุณย่าหญิงชราที่นั่งอยู่บนโซฟากลางห้อง หรี่ตามองเธอนิดๆ ก่อนยิ้มบาง ยินดีต้อนรับนะลูกปาลิน ไม่คิดเลยว่าหลานย่าจะเลือกคนเรียบง่ายแบบนี้ คำพูดนั้นอาจฟังดูเหมือนชม แต่ในหัวของปาลิน มันเหมือนการขีดเส้นว่า เธอไม่คู่ควรตั้งแต่ก้าวแรก เธอฝืนยิ้ม แต่ลมหายใจเริ่มสั่นโดยไม่รู้ตัว แล้วผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินเข้ามา เสียงรองเท้าส้นสูงดังในห้องราวกับตั้งใจ ชุดเดรสแดงเข้มแนบเนื้อกับสายตาคมที่มองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า นี่เหรอเมียของนาย ภริมาแฟนเก่าธันวาคนที่เคยอยู่ข้างเขาอย่างเปิดเผยและวันนี้เธอกลายเป็นคนที่ถูกแทนที่ เธอมองปาลินเหมือนมองรอยเปื้อนบนผ้าปูโต๊ะราคาแพง ธันวาไม่พูดอะไรเขาเพียงก้าวไปยืนข้างปาลิน ชิดขึ้นนิดเดียวแต่รับรู้ได้ ใช่เธอคือภรรยาของฉัน และฉันไม่สนว่าใครจะคิดยังไง ปาลินหันขวับ เขายังมองตรงไปข้างหน้าไม่หันมาแต่เธอรู้สึกเหมือนเขากำลังกันเธอออกจากทุกคำดูถูก ภายในงานเลี้ยง ปาลินนั่งข้างเขาในโต๊ะหลักหัวโต๊ะยาวเหยียดที่เต็มไปด้วยคนมีชื่อเสียงคำถามมากมายพุ่งเข้าใส่เธอทั้งเบาทั้งตรงทั้งจิกกัด เจอกันได้ยังไงเหรอคะ ไม่คิดว่าหลานธันวาจะชอบแนวเรียบๆแบบนี้นะ จะแต่งงานกันจริงๆเหรอ ปาลินยิ้มฝืนตอบตามที่ซ้อมกับเขา แต่ทุกคำพูดบาดลึกจนเธออยากเดินหนีออกจากโต๊ะเธอพยายามยืดหลังให้ตรงกำมือแน่น แล้วก็ตกใจเมื่อเขาหยิบแก้วน้ำมาวางตรงหน้าเธอเงียบๆไม่พูดอะไรไม่สบตาแต่รับรู้ได้ถึงน้ำใจเล็กๆที่แทรกเข้ามา ช่วงท้ายของงาน ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งแซวขำๆว่าเมียเด็กแบบนี้ต้องตามใจเยอะหน่อยนะธันวา ทุกคนหัวเราะยกเว้นปาลิน เธอหน้าแดงอย่างห้ามไม่อยู่และยิ่งแดงขึ้นเมื่อธันวาตอบกลับเสียงเรียบ ผมเต็มใจครับ เขาไม่หันมามอง แต่คำตอบนั้นกลับวงเวียนอยู่ในหัวเธอทั้งคืน หลังงานเลี้ยงรถแล่นกลับมาถึงคอนโดอย่างเงียบงันก่อนจะแยกเข้าห้องปาลินได้ยินเสียงจากด้านหลังเบาแต่ชัดเจน วันนี้คุณทำได้ดี เธอหันไป เขายังยืนนิ่งไม่สบตา เหมือนไม่ชินกับการพูดอะไรแบบนั้นแต่ก็พูดออกมาแล้วเธอไม่ตอบ แต่หัวใจที่พยายามจะไม่รู้สึกกลับเผลอเต้นแรงกว่าทุกวัน คืนนั้นเธอนอนพลิกไปมา ในหัวมีแต่ประโยคนั้น คุณทำได้ดี และเธอไม่รู้เลยว่า อีกไม่กี่วันข้างหน้าเธอกำลังจะได้รู้ว่าการเป็นเมียบังเอิญของธันวาอาจพาเธอเข้าไปอยู่ตรงกลางของความลับที่เขาไม่เคยเปิดเผยกับใคร หลังจากงานเลี้ยงวันนั้น ปาลินพยายามใช้ชีวิตในคอนโดหรูให้เหมือนมันคือบ้าน แต่ไม่ว่าจะพยายามยังไง ห้องนี้ก็ยังเย็นชาเกินกว่าจะเรียกว่าอบอุ่น เธอเก็บของเป็นที่พับผ้าจัดมุมเล็กๆให้ดูมีชีวิต แต่ภายในใจยังรู้สึกเหมือนเป็นแค่ผู้เข้าพักชั่วคราว ท่ามกลางความห่างเหิน มีบางอย่างเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ ทุกเช้า เธอจะพบแก้วกาแฟวางอยู่หน้าห้อง ตอนแรกเธอคิดว่าเขาคงเผื่อให้ตามมารยาท แต่วันหนึ่งเธอตื่นสายกว่าปกติ พอเปิดประตูออกไป กาแฟแก้วนั้นยังอยู่อุ่นอยู่ เหมือนมีใครบางคนรอให้เธอเปิดประตู เย็นวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังพับผ้า เสียงกริ่งหน้าประตูดังขึ้น เธอลุกไปเปิดแบบไม่ได้คิดอะไร แต่สิ่งที่เจอคือ ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ด้วยแววตาที่ไม่ต้อนรับเลยแม้แต่นิดเดียว เดรสหรูสีแดงสดรองเท้าแบรนด์เนมท่าทางมั่นใจเกินพอดี เธอคือ ภริมา ภริมาเดินเข้ามาในห้องอย่างไม่ขออนุญาต สายตาไล่ไปทั่ว ก่อนจะหันมามองปาลินตรงๆ ไม่คิดเลยนะว่าคุณจะกล้าเปิดประตู ทั้งที่รู้ว่าตัวเองไม่ควรอยู่ที่นี่แต่แรก น้ำเสียงนั้นไม่ต้องพูดแรง แต่เจ็บกว่าเสียงตะโกน เธอเดินไปแตะพนักโซฟาแล้วหันมาพูดต่อ บ้านนี้เคยมีฉันอยู่มุมนั้น เขาเคยนั่งกอดฉันโต๊ะนั่น เขาเคยทำอาหารให้ฉันกิน คุณอาจจะมีชื่ออยู่ในทะเบียนสมรส แต่ฉันอยู่ในความทรงจำของเขา ปาลินยืนนิ่ง ใจเต้นแรงจนเจ็บที่อก แต่เธอไม่พูดสวน เพราะไม่รู้จะพูดอะไร เธอไม่ใช่คนที่ถนัดเรื่องการปะทะ เธอไม่ใช่คนที่เคยเล่นเกมแบบนี้ และเธอก็ไม่อยากเล่น เธอแค่ อยากผ่านมันไปโดยไม่เจ็บมากนัก ก่อนภริมาจะเดินจากไป เธอหันกลับมาทิ้งท้าย ระวังไว้นะ เพราะบางทีคนที่เขาเลือกมาแทนอาจเป็นแค่หมากตัวหนึ่งในเกมของเขาเท่านั้น คืนนั้น ปาลินนอนมองเพดานห้องอยู่นาน คำพูดของภริมาวนไปมาในหัวเหมือนเสียงซ้ำๆที่หาทางปิดไม่ได้ เธอเป็นตัวแทนใครบางคนหรือเปล่า ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง หรือแค่การแสดงที่มีเธอเป็นนักแสดงคนสุดท้าย เธอไม่อยากเชื่อ แต่ก็ไม่รู้จะเชื่ออะไรดี ตอนตีสองโทรศัพท์ของเธอสั่นเบาๆ เบอร์ของธันวาขึ้นหน้าจอ เธอไม่กล้ารับสาย กลัวว่าจะต้องฟังอะไรที่ยิ่งทำให้ใจหนักกว่าเดิม แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือข้อความเสียงสั้นๆ อย่าเชื่อเขา สามคำที่ฟังดูแข็ง แต่กลับทำให้เธอใจสั่นมากกว่าทุกประโยคในวันนี้ เช้าวันถัดมา หน้าห้องของเธอยังมีแก้วกาแฟวางอยู่เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มีสิ่งหนึ่งเพิ่มเข้ามา กระดาษโน้ตแผ่นเล็ก เขียนด้วยลายมือของธันวา วันนี้อาจมีคนมาทำให้คุณไม่สบายใจ แต่จำไว้คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างที่เขาพูด ธันวา เธอถือโน้ตไว้ในมือแน่น ไม่มีรอยยิ้มไม่มีน้ำตา แค่ความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เธอไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไง เธอไม่รู้ว่าเขารู้ไหมว่าภริมามาหา แต่เธอรู้สึกได้ ครั้งแรกในชีวิตที่เธอรู้สึกว่าเขากำลังอยู่ข้างเธอจริงๆและที่เธอไม่รู้เลยก็คือภริมามาที่นี่ไม่ใช่แค่เพื่อเตือน แต่เพื่อส่งสัญญาณถึงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะอดีตของธันวา อาจไม่ใช่แค่เรื่องรัก แต่มันเกี่ยวกับคนอีกคนที่ยังไม่ยอมจบ หลังเหตุการณ์วันนั้นความเงียบในคอนโดไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันไม่ใช่ความเงียบแบบคนแปลกหน้าที่ไม่คุยกันแต่มันคือความเงียบของคนที่เริ่มรู้สึกบางอย่างแต่ไม่กล้าพูด ปาลินยังใช้ชีวิตตามเดิม ตื่นเช้าออกมารับกาแฟวางไว้เงียบๆหน้าห้อง แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิม คือหัวใจของเธอ ตอนแรกมันแค่เต้นเร็ว แต่ตอนนี้มันเริ่มถามเธอว่ากำลังรู้สึกกับเขาอยู่หรือเปล่า เย็นวันหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักไฟในคอนโดดับ ปาลินกำลังจะเดินไปดูเบรกเกอร์แต่ธันวาเดินออกมาพอดี เขาไม่ได้พูดอะไรมากแค่ยกมือถือขึ้นส่องไฟให้ พร้อมพูดสั้นๆคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมดูเอง น้ำเสียงนั้นเรียบแต่กลับทำให้เธอหยุดเดินได้ทันที เขาไม่ได้ใจดี แต่อะไรบางอย่างในน้ำเสียงนั้นทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่จำเป็นต้องเก่งคนเดียวตลอดเวลา หลังจากไฟยังไม่มา ธันวากลับมาพร้อมเทียนเล่มเล็กจุดไว้บนโต๊ะกลางห้อง เขานั่งลงใกล้เธอ ในระยะที่ไม่เคยนั่งในความเงียบของแสงเทียนมันไม่มีเสียงฝนไม่มีเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงใจที่เต้นสวนจังหวะกันอยู่ในอกคนละข้าง เธอแอบมองเขา เขาก็มองเธอกลับแต่สายตาแบบนี้เธอไม่เคยเห็นจากเขามาก่อนเหมือนคนที่อยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ลังเลแล้วกลืนมันกลับลงไปและนั่น ยิ่งทำให้เธอรู้สึก เพราะคนอย่างธันวา ที่ไม่พูดอะไรเลยตั้งแต่แรก การที่เขาจะพูดอะไรออกมาคงไม่ใช่เรื่องเล็ก เขาถามเบาๆขึ้นมาในที่สุด คุณคิดว่าทั้งหมดนี่มันคืออะไร คำถามเรียบง่าย แต่ปาลินตอบไม่ได้เลย เธออยากพูดว่าก็แค่สัญญา แต่ปากกลับหนักขึ้นทันทีที่จะพูดคำคำนั้น เธอจึงพูดเพียงเบาๆฉันก็ไม่แน่ใจ เขายิ้มนิดเดียว แต่มันเหมือนเป็นคำตอบที่เขารอฟังมาตลอด วันถัดมา โรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่าพ่อของเธออาการทรุดกระทันหันต้องใช้เงินเพื่อเปลี่ยนเครื่องช่วยหายใจ เธอนั่งนิ่งถือโทรศัพท์ไว้ในมือ กดเบอร์เขาแต่ไม่กล้ากดโทรออก ไม่เกี่ยวกับเขาอย่าทำให้มันซับซ้อน เธอบอกตัวเอง แม้ใจลึกๆอยากให้เขารู้ อยากให้เขาอยู่ตรงนั้นกับเธอ ตอนค่ำธันวาเดินกลับมาพร้อมซองเอกสาร โรงพยาบาลโทรหาผม ผมจัดการให้แล้วไม่ต้องกังวล เธอมองหน้าเขา พูดอะไรไม่ออก คุณรู้ได้ยังไง เขาไม่ตอบทันที เหมือนกำลังคิดว่าจะพูดอะไรดี ก่อนจะตอบเบาๆ ผมแค่ไม่ชอบเห็นคนใกล้ตัวต้องลำบากเท่านั้นแหละ เธอฟังคำนั้นแล้วรู้สึกใจสั่นแบบที่ไม่เคยสั่นจากใครมาก่อน เธอพยายามเตือนตัวเองว่า เขาแค่ทำตามมารยาท แค่ทำในฐานะสามีในสัญญา แต่ความจริงคือ เธอกำลังคาดหวังในสิ่งที่เธอไม่มีสิทธิ์คาดหวัง คืนนั้นเธอนั่งมองใบเสร็จอยู่เงียบๆ ใบหน้าไร้อารมณ์ แต่ในใจกลับยุ่งเหยิง เธอเริ่มรู้สึกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับเขาไม่ได้อยู่ในข้อตกลงไหนเลย ไม่อยู่ในบทละคร ไม่อยู่ในแผนของใครทั้งนั้น และนั่นแหละ คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะในขณะที่เธอกำลังสับสน ธันวากลับเก็บบางสิ่งเอาไว้เงียบๆ บางสิ่งที่เขายังไม่พร้อมจะพูด บางสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต และกำลังจะย้อนกลับมาในแบบที่เขาหลบไม่ได้อีกต่อไป ถ้าเขาไม่ได้แค่แกล้งทำ แล้วเธอควรจะรู้สึกกับเขาจริงๆไหม จบ อี พี หนึ่งขอบคุณที่รับชมค่ะ รอติดตาม อี พี สอง ความจริงบางอย่างที่ไม่มีในบทของเมียจำเป็น